ทนายดัง เคลื่อนไหวแล้วปม ดีเจแมนใบเตย ร่ำไห้โฮหลังเจอกันในรอบสองเดือน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ ใบเตยสุธีวัน ต้องนอนคุกต่อหลังญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท ประกันปล่อยตัวชั่วคราวแต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี ต้องบอกว่าล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดีเจแมนใบเตยสุธีวัน เจอกันในรอบสองเดือนหลังต้องโทษ ดูซูบผอมและคล้ำขึ้นทั้งคู่โดยวันนี้ ดีเจแมนใบเตยสุธีวัน ก็ได้เจอกันในรอบสองเดือน หลังต้องโทษคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ซึ่งสังเกตว่าดูซูบผอมและคล้ำขึ้นทั้งคู่ ตอนเดินเข้าห้องพิจารณาคดีทางด้าน ใบเตยสุธีวัน ก็ได้ร้องไห้ขณะที่สามีโอบกอดให้กำลังใจภรรยา อีกทั้งงานนี้ทนายดังอย่าง รณณรงค์แก้วเพชร นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วปม ดีเจแมนใบเตย ร้องไห้หลังเจอกันครั้งแรกในรอบสองเดือน ซึ่งเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แมนใบเตย ร้องไห้ก็เพราะทำตัวเองไปดูเหยื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ฟอเร็กซ์ สาม ดี ที่หมดตัวทั้งครอบครัวซีร้องไห้ยังไม่มีใครเห็น ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย